สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมากินตำบักหุ่งกันนะคะ มีส้มตำแล้วก็ ไก่ย่างเขาสวนกวางจ้า เป็นตาแซ่บแฮงพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีอันนี้อีกนะสิให้เบิ่งนะคะ มี ส้มผักค่ะ ส้มผักกาดแซ่บๆ นี่แซ่บเลยนะ อืม อ่า อืมขนมจีน ไข่ต้ม กินข้าวกันนะจ้า ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแฮง อืม อืม แซ่บแซ่บ เดี๋ยวรอคุณชายมากินข้าวก่อนนะคะ อืม กินกับไอ้ ไก่ย่างเขาสวนกวางเลยจ้ะ แซ่บแห้งพ่อพี่น้อง กินคู่กันเนี่ยโอ้ยโคตรแซ่บ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย